จอห์นสมิธชายวัย หกสิบแปด ปีนั่งเหม่อมองออกไปยังทิวทัศน์อันงดงามของเซ็นทรัลพาร์คจากหน้าต่างอพาร์ตเมนต์หรูในอัปเปอร์เวสต์ไซด์แมนฮัตตันทุกเช้า เขาจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่างเปล่าชีวิตหลังเกษียณ ในฐานะสถาปนิกของเขาช่างเงียบเหงาวังเวงภรรยาของเขาเสียชีวิตไปเมื่อ ห้า ปีก่อนส่วนลูกสาวคนเดียว ก็แต่งงานมีครอบครัวและย้ายไปอยู่อีกฟากหนึ่งของประเทศจอห์นใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือวาดรูป และฟังเพลงแจ๊สเขาเคยคิดว่าชีวิตหลังเกษียณจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบ และผ่อนคลายแต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกเหมือนเรือที่ไร้หางเสือล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมายในมหาสมุทรพระอันกว้างใหญ่ความเงียบในห้องช่างน่าอึดอัดมันตอกย้ำความเหงาที่กัดกินหัวใจของเขาทุกวันคืน ในบ่ายวันหนึ่งขณะที่จอห์นกำลังเดินเล่นอยู่ในเซ็นทรัลพาร์คเขาสังเกต เห็นกลุ่มคนกำลังเต้นรำอย่างสนุกสนานไปกับเสียงดนตรีแจ๊สที่บรรเลงสดอยู่ไม่ไกล จอห์นหยุดมองดูด้วยความสนใจรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาภาพของผู้คน ที่ได้รำอย่างอิสระนั้น ช่างมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยพลังท่ามกลางกลุ่มคนเหล่านั้นจอห์นสะดุดตากับหญิงสาวคนหนึ่งเธอมีผมสีน้ำตาลหยักศกยาวประบ่าดวงตาของเธอเป็นสีน้ำตาลเข้มกลมโตเปล่งประกายสดใสรอยยิ้มของเธอกว้างและจริงใจเผยให้เห็นฟันขาวเรียงตัวสวยริมฝีปากของเธออวบอิ่มสีแดงเชอรี่ เธอสวมชุดเดรสลายดอกไม้สีสันสดายที่พลิ้วไหวไปตามจังหวะการเคลื่อนไหวเธอกำลังเต้นรำอย่างมีความสุขปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเสียงเพลง เธอหมุนตัวพลิ้วกายโบกมือไปมาอย่างอิสระราวกับนกที่โบยบินอยู่ท้องฟ้าเธอคืออิซาเบลล่า มาร์ติเนสครูสาวชาวอเมริกันเชื้อสายเม็กซิกันวัย สี่สิบแปด ปีที่ย้ายมาตั้งรกรากในนิวยอร์กตั้งแต่ยังเด็กเธอมาที่นี่กับกลุ่มเพื่อนสนิทเพื่อฉลองวันเกิดให้เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม บรรยากาศที่สดใสและเสียงดนตรีอันเร้าใจทำให้เธออดใจไม่ไหวที่จะลุกขึ้นมาเต้นรำเธอรักเสียงเพลงรักการเต้นรำและรักชีวิตอิซาเบลล่าเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอแม้ว่าเธอจะต้องเผชิญกับความยากลำบากก่อนในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ตามเธอหย่าร้างกับสามีเมื่อห้าปีก่อนทิ้งให้เธอต้องเลี้ยงดูอีธานลูกชายวัยรุ่นของเธอเพียงลำพัง จอห์นยืนมองอิซาเบลล่าเต้นรำอยู่ครู่ใหญ่เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงดูดให้เขาเข้าไปหาเธอ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมานานแล้วตั้งแต่ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปหัวใจของจอห์นเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเขารู้สึกประหม่าอย่างบอกไม่ถูกเขาไม่รู้ว่าควรจะเข้าไปทักทายเธอดีหรือไม่เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆเมื่อจอห์นเดินเข้าไปใกล้อิซาเบลล่าสังเกตเห็นเขาเธอส่งยิ้มให้เขาอย่างเป็นมิตรจอห์นรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นเขาสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดขึ้นว่า สวัสดีครับผมจอห์นอิซาเบลล่ายิ้มตอบสวัสดีค่ะฉันอิซาเบลล่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะเสียงของอิซาเบลล่านุ่มนวลและไพเราะจอห์นรู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์เขาไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรต่อเขาจึงถามไปว่าคุณเต้นเก่งจังเลยนะครับอิซาเบลล่าหัวเราะเบาๆขอบคุณค่ะฉันชอบเต้นมาก มันทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขจอห์นยิ้มผมก็ชอบดนตรีแจ๊สเหมือนกันครับ จริงเหรอคะอิซาเบลล่าถามด้วยความประหลาดใจ น้อยคนนักที่จะชอบดนตรีแนวนี้ ผมว่ามันมีเสน่ห์ดีนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงวันเก่าๆ จอห์นตอบพลางนึกถึงอดีตอันหวานชื่นของเขากับภรรยา ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ อิซาเบลล่าเสริม ดนตรีแจ๊สทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไป ทั้งสองคุยกันถูกคอและแลกเปลี่ยนเรื่องราวของกันและกันอย่างออกรสจอห์นเล่าให้อิซาเบลล่าฟังเกี่ยวกับชีวิตของเขาอาชีพสถาปนิกและครอบครัวของเขา อิซาเบลล่าเล่าให้จอห์นฟังเกี่ยวกับชีวิตของเธองานสอนภาษาสเปนและอีธานลูกชายของเธอทั้งสองคุยกันอยู่นานจนลืมเวลาจอห์นรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขาหัดเราะและยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติอิซาเบลล่าก็รู้สึกเช่นเดียวกันเธอรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับจอห์นเขาสุภาพใจดีและดูอบอุ่นเมื่อดนตรีจบลงทั้งสองก็บอกลากันจอห์นรู้สึกเสียดายที่ช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ผ่านไปเร็วเหลือเกิน ผมหวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะครับจอห์นพูดขึ้นอิซาเบลล่ายิ้มฉันก็หวังอย่างนั้นเช่นกันค่ะจอห์นขอเบอร์โทรศัพท์ของอิซาเบลล่าและเธอก็ให้เขาอย่างเต็มใจทั้งสองแยกย้ายกันไปด้วยความรู้สึกดีๆจอห์นเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่พองโตเขารู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งความเหงาที่เคยเกาะกุมหัวใจเขาค่อยๆจางหายไปเขารู้สึกมีชีวิตชีวาและกระปรี้กระเปร่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในขณะที่อิซาเบลล่าเองก็รู้สึกประทับใจในตัวจอห์นเช่นกันเธอรู้สึกว่า เขามีเสน่ห์อ่อนโยนและน่าค้นหาเธออดไม่ได้ที่จะคิดถึงเขาตลอดทั้งคืนนั้นสัปดาห์ต่อมาจอห์นและอิซาเบลล่าได้พบกันอีกครั้งที่ร้านกาแฟ The Corner Pub ร้านกาแฟเล็กๆที่ตกแต่งสไตล์วินเทจบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองกลิ่นหอมของกาแฟคั่วบดใหม่ๆลอยกรุ่นอยู่ในอากาศเสียงเพลงแจ๊สคลอเบาๆสร้างบรรยากาศโรแมนติก ทั้งสองนั่งคุยกันที่โต๊ะริมหน้าต่างมองออกไปเห็นผู้คนเดินขวักไขว่ไปมาบนท้องถนนพวกเขาคุยกันเรื่องสัพเพเหระแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือภาพยนตร์และดนตรีจอห์นพบว่าอิซาเบลล่าเป็นคนฉลาดมีเสน่ห์และตลกเธอทำให้เขายิ้มและหัวเราะได้ตลอดเวลาอิซาเบลล่าเองก็รู้สึกประทับใจในตัวจอห์นเช่นกัน เธอคิดว่าเขาเป็นคนอบอุ่นใจดีและมีความคิดที่ลึกซึ้งพวกเขาคุยกันถูกคอจนลืมเวลาไปเลย วันหนึ่งระหว่างที่คุยกันอิซาเบลล่าเปรยขึ้นมาว่าอีธานลูกชายของเธอกำลังมีปัญหากับการเรียนวิชาเรขาคณิตเขาไม่ขออยเข้าใจเนื้อหาและฉันเองก็ไม่ค่อยถนัดวิชานี้ซะด้วยอิซาเบลล่าถอนหายใจฉันไม่รู้จะช่วยเขายังไงดีจอห์นซึ่งเป็นอดีตสถาปนิกและคุ้นเคยกับเรขาคณิตเป็นอย่างดีจึงอาสาที่จะช่วยสอนอีธานผมพอจะมีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้างถ้าคุณไม่รังเกียจผมยินดีที่จะช่วยสอนอีธานนะครับ จอห์นเสนอด้วยความเต็มใจอิซาเบลล่ารู้สึกดีใจมากจริงเหรอคะเธอถามด้วยความตื่นเต้นฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงดี มันคงจะดีมากถ้ามีคนช่วยสอนเขา ดังนั้นจอห์นจึงเริ่มไปที่บ้านของอิซาเบลล่าในควีนสัปดาห์ละสองครั้งเพื่อสอนเรขาคณิตให้กับอีธาน บ้านของอิซาเบลล่าอบอุ่นและเต็มไปด้วยสีสันสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและบุคลิกที่สดใสของเธอบนผนังประดับด้วยภาพวาดและงานศิลปะพื้นเมืองจากเม็กซิโก เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เป็นไม้แกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจงในบ้านมักจะมีเสียงเพลงละตินเปิดคลออยู่เบาๆและมีกลิ่นหอมของอาหารเม็กซิกันโชยมาจากในครัวในตอนแรกอีธานดูจะไม่ค่อยไว้ใจจอห์นนักเขาคิดว่าจอห์นเป็นแค่ชายแก่ที่พยายามจะจีบแม่ของเขา อีธานเป็นเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเขารักกีฬาชอบความท้าทายและบางครั้งก็ดูก้าวร้าวเขาห่วงแม่มาก และไม่ต้องการให้ใครมาแทนที่พ่อของเขา แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้ใช้เวลากับจอห์นอีธานก็เริ่มเปลี่ยนความคิดเขาสังเกตเห็นว่าจอห์นเป็นคนสุภาพใจดีและมีความรู้จอห์นไม่เคยพยายามที่จะแทนที่พ่อของเขาจอห์นแค่ต้องการเป็นเพื่อนและช่วยเหลือเขาในเรื่องการเรียนเท่านั้นจอห์นยังช่วยให้อีธานเข้าใจเรขาคณิตได้ดีขึ้นมากอีธานเริ่มเคารพและชื่นชมจอห์นในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นและอิซาเบลล่าก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆพวกเขาใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่เฉพาะตอนที่จอห์นมาสอนอีธานเท่านั้นจอห์นและอิซาเบลล่าเริ่มออกไปเที่ยวด้วยกันไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวว่าเย็นที่ร้านอาหารต่างๆพวกเขาไปเดินเล่นในเซ็นทรัลพาร์คด้วยกันในวันหยุดสุดสัปดาห์พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตของกันและกันจอห์นเล่าให้อิซาเบลล่าฟังเกี่ยวกับความฝันในวัยเด็กของเขา การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลกและความทรงจำอันล้ำค่ากับภรรยาผู้ล่วงลับอิซาเบลล่าเล่าให้จอห์นฟังเกี่ยวกับวัยเด็กของเธอในเม็กซิโก การย้ายถิ่นฐานมายังอเมริกาความหลงใหลในการสอนและความรักที่เธอมีต่ออีธานทั้งสองต่างก็เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ให้อีกฝ่ายรับรู้จอห์นรู้สึกเหมือนได้ค้นพบโลกใบใหม่โลกที่เต็มไปด้วยสีสันความตื่นเต้นและความสุข เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถรักใครได้อีก หลังจากสูญเสียภรรยาไปแต่อิซาเบลล่าทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งเธอทำให้หัวใจที่แห้งเหี่ยวของเขากลับมาเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งสำหรับอิซาเบลล่าจอห์นคือผู้ชายที่สมบูรณ์แบบเขาคือคนที่เธอสามารถพึ่งพาได้เขาคือคนที่เข้าใจเธออย่างแท้จริง เขามักจะทำให้เธอหัวเราะและยิ้มได้เสมอเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นคืนหนึ่งหลังจากที่ไปดูหนังด้วยกัน จอห์นก็พาอิซาเบลล่าไปส่งที่บ้านระหว่างทางพวกเขาแวะที่ร้านอาหารอิตาเลียนเล็กๆแห่งหนึ่งบรรยากาศ ในร้านโรแมนติกมากโต๊ะแต่ละตัวมีเทียนไขเล่มเล็กๆวางอยู่ตรงกลางแสงเทียนส่องประกายระยิบระยับในดวงตาของอิซาเบลล่าจอห์นมองเข้าไปในดวงตาของเธอและเห็นความรักความอบอุ่นและความห่วงใยเขาจับมือเธอขึ้นมาและพูดว่าอิซาเบลล่าผมรู้ว่าเราอายุต่างกันมาก แต่ผมก็อดไม่ได้ที่จะตกหลุมรักคุณ อิซาเบลล่ารู้สึกตื้นตันใจจนพูดไม่ออกน้ำตาคลอเบ้าเธอเองก็รักจอห์นเช่นกันแต่เธอกังวลเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอายุและช่องว่างระหว่างวัย จอห์นฉันก็รักคุณเธอกระซิบแต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าฉันหมายถึงฉันแก่กว่าคุณตั้งหลายปีและฉันก็มีลูกแล้วจอห์นบีบมือเธอเบาๆอายุเป็นเพียงตัวเลขอิซาเบลล่าและผมก็รักอีธานเหมือนลูกชายของผมเขากล่าว ผมไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง ผมรู้แค่ว่าผมรักคุณและผมอยากอยู่กับคุณ อิซาเบลล่ายิ้มทั้งน้ำตา ฉันก็รักคุณจอห์น เธอกล่าว ฉันรักคุณมาก ทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่ม เป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรักความปรารถนาและความหวัง มันเป็นจูบที่ผนึกหัวใจของพวกเขาทั้งสองไว้ด้วยกันหลังจากค่ำคืนนั้น ความสัมพันธ์ของจอห์นและอิซาเบลล่าก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พวกเขากลายเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบ ต่างคนต่างเติมเต็ม ซึ่งกันและกัน จอห์นพาอิซาเบลล่าไปเที่ยว ในที่ที่เธอไม่เคยไปมาก่อน เขาพาเธอไปดูละครบรอดเวย์ ไปชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะ และไปฟังคอนเสิร์ตคลาสสิก อิซาเบลล่าพาจอห์นไปสัมผัสกับวัฒนธรรมละตินอเมริกาเธอสอนเขาเต้นซัลซ่าพาเขาไปชิมอาหารเม็กซิกันรสเลิศ และแนะนำให้เขารู้จักกับครอบครัวและเพื่อนฝูงของเธอ จอห์นรู้สึกเหมือนได้ค้นพบโลกใบใหม่โลกที่เต็มไปด้วยสีสันความมีชีวิตชีวาและความสนุกสนาน เขาไม่เคยคิดว่าชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้เขาขอบคุณอิซาเบลล่าที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขาทำให้เขามีความสุขอีกครั้งจอห์นยังได้วาดภาพเหมือนของอิซาเบลล่าซึ่งกลายเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาเขาบรรจงวาดทุกรายละเอียดด้วยความรักและความทะนุถนอมเขาตั้งชื่อภาพวาดนี้ว่า Mi Amor ซึ่งแปลว่าที่รักของฉันในภาษาสเปนอิซาเบลล่าซาบซึ้งใจมากเมื่อได้เห็นภาพวาด เธอรู้สึกว่ามันเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดเท่าที่เธอเคยได้รับมา เธอบอกจอห์นว่าเธอจะแขวนมันไว้ในห้องนั่งเล่นเพื่อที่เธอจะได้เห็นมันทุกวันจอห์นและอิซาเบลล่าใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นพวกเขาไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆทั้งในและต่างประเทศพวกเขาไปเที่ยวทะเลภูเขาและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์พวกเขาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกมากมายแต่ละรูปเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข พวกเขาสร้างความทรงจำอันแสนวิเศษร่วมกันความทรงจำที่จะคงอยู่กับพวกเขาตลอดไปอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป มีบางครั้งที่พวกเขาทะเลาะกันส่วนใหญ่เป็นเพราะความแตกต่าง ทางด้านอายุและวัฒนธรรมบางครั้งอิซาเบลล่าก็รู้สึกว่าจอห์นแก่เกินไปสำหรับเธอเธอรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจความต้องการของเธอในฐานะผู้หญิงที่ยังอยู่ในวัยสาวบางครั้งจอห์นก็รู้สึกว่าอิซาเบลล่าเด็กเกินไปสำหรับเขา เขารู้สึกว่าเธอไม่มีประสบการณ์และไม่เข้าใจความซับซ้อนของชีวิตแต่ทุกครั้งที่พวกเขาทะเลาะกันพวกเขาก็จะกลับมาคืนดีกันเสมอความรักที่พวกเขามีให้กันนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะยอมแพ้พวกเขารู้ว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อกันและกันพวกเขาไม่สามารถอยู่โดยปราศจากกันและกันได้วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งคุยกันอยู่ในร้านกาแฟ The Corner Perk อิซาเบลล่าก็ถามจอห์นขึ้นมาว่า คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของเราจะไปรอดไหมคะจอห์นมองเข้าไปในดวงตาของอิซาเบลล่าและเห็นความกังวลอยู่ในนั้นเขาจับมือเธอขึ้นมาและพูดว่าผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยที่สุดในตอนนี้ผมรู้ว่าผมมีความสุขมาก และผมก็รักคุณมากอิซาเบลล่ายิ้มฉันก็รักคุณค่ะฉันรักคุณมากจริงๆ ทั้งสองจูบกันอย่างดูดดื่มเป็นจูบที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง แต่อิซาเบลล่าก็ยังอดกังวลไม่ได้เธอรู้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับจอห์นนั้นผิดแปลกไปจากธรรมเนียมปฏิบัติขององค์สังคมเธอรู้ว่าหลายคนคงไม่เห็นด้าวอยกับความสัมพันธ์ของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวและเพื่อนฝูงของเธอบางคนอาจมองว่าเธอเป็นผู้หญิงที่หวังก่อผู้ชายแก่ที่ร่ำรวยในขณะที่บางคนอาจมองว่าจอห์นเป็นชายชราที่หลงเด็กสาวรุ่นลูกแต่อิซาเบลล่าไม่สนใจเธอยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อความรัก แต่สิ่งเดียวที่เธอกังวลคืออีธานลูกชายของเธอเธอไม่รู้ว่า เขาจะคิดอย่างไรกับความสัมพันธ์ของเธอกับจอห์น เธอไม่อยากให้ลูกชายของเธอต้องอับอายหรือถูกเพื่อนๆล้อเลียนเธอรู้ว่าอีธานรักและเคารพจอห์นแต่เธอไม่แน่ใจว่า เขาจะยอมรับจอห์นในฐานะพ่อเลี้ยงได้หรือไม่อิซาเบลล่ากลัวว่าความสัมพันธ์ของเธอกับจอห์นจะทำร้ายจิตใจของอีธานและทำให้ความสัมพันธ์แม่ลูกของพวกเธอต้องสั่นคลอน เธอจึงตัดสินใจคุยกับอีธานเกี่ยวกับเรื่องนี้อีธานแม่มีเรื่องจะคุยด้วยอิซาเบลล่าพูดกับลูกชายในเย็นวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งกินข้าวเย็นด้วยกันอีธานเงยหน้าขึ้นมองแม่ครับแม่มีอะไรหรือเปล่าครับคือแม่แม่อยากจะคุยเรื่องของแม่กับจอห์นอิซาเบลล่าพูดอย่างตะกุกตะกักอีธานขมวดคิ้วแม่กับจอห์นมีอะไรหรือครับคือ แม่กับจอห์นเรารักกันอิซาเบลล่าพูดเสียงเบาอีธานนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งแม่หมายความว่ายังไงครับ เขาถามเสียงแข็งแม่หมายความว่าแม่กับจอห์นเป็นแฟนกันอิซาเบลล่าตอบอีธานลุกขึ้นยืนทันทีแม่แม่พูดจริงเหรอเนี่ยแม่คบกับจอห์นนี่นะอีธานใจเย็นใจเย็นก่อนอิซาเบลล่าพยายามปลอบลูกชายแม่รู้ว่าลูกอาจจะตกใจแต่แม่รักจอห์นจริงๆและจอห์นก็รักแม่ แต่เขาแก่กว่าแม่ตั้งเยอะอีธานโพล่งออกมาเขาอายุเท่าพ่อเลยนะแม่อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญหรอกอิซาเบลล่าเถียงสิ่งที่สำคัญคือเรารักกันและจอห์นก็เป็นคนดี เขาดีกับแม่มากและเขาก็ดีกับลูกด้วยแต่อีธานพยายามจะพูดต่อแต่อิซาเบลล่าขัดขึ้นไม่มีแต่นะอีธานแม่ขอร้องให้ลูกเปิดใจยอมรับจอห์นเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแม่และแม่ก็อยากให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลูกด้วยอีธานถอนหายใจ ผมไม่รู้ครับแม่ผมไม่รู้จริงๆแม่รู้ว่ามันยากสำหรับลูกอิซาเบลล่าพูดแต่แม่ขอร้องให้เวลาจอห์นหน่อยได้ไหมอีธานมองหน้าแม่ของเขาเขาเห็นความรักและความห่วงใยในแววตาของเธอ เขารู้ว่าแม่ของเขารักจอห์นมากจริงๆและเขาก็ไม่อยากทำให้แม่เสียใจ ก็ได้ครับแม่อีธานพูดในที่สุด ผมจะพยายามอิซาเบลล่ายิ้มทั้งน้ำตาเธอดึงลูกชายเข้ามากอดขอบคุณนะอีธานขอบคุณมากหลังจากวันนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างอีธานกับจอห์นก็ดีขึ้นเรื่อยๆอีธานเริ่มเปิดใจยอมรับจอห์นมากขึ้นเขายอมให้จอห์นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาพวกเขาไปดูการแข่งขันเบสบอลด้วยกันเล่นบาสเกตบอลด้วยกันและบางครั้งก็ออกไปกินข้าวเย็นด้วยกัน อีธานเริ่มมองเห็นจอห์นในแง่มุมใหม่เขาเห็นว่าจอห์นเป็นคนฉลาดอารมณ์ดีและใจดีจอห์นไม่เคยพยายามที่จะแทนที่พ่อของเขาแต่เขากลับเป็นเหมือนเพื่อนและที่ปรึกษาที่ดีให้กับอีธาน จอห์นสอนอีธานหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิตเขาแบ่งปันประสบการณ์และให้คำแนะนำ ที่เป็นประโยชน์กับอีธานอีธานรู้สึกขอบคุณที่มีจอห์นอยู่ในชีวิตของเขาเขาเริ่มรักและเคารพจอห์นเหมือนกับเป็นพ่อคนที่สองขององค์เขาส่วนอิซาเบลล่าก็มีความสุขมากที่เห็นอีธานและจอห์นเข้ากันได้ดีเธอรู้สึกขอบคุณที่ลูกชายของเธอยอมเปิดใจยอมรับความสัมพันธ์ของเธอกับจอห์น เธอรู้ว่าเธอโชคดีมากที่มีทั้งจอห์นและอีธานอยู่ในชีวิตของเธอเธอรักพวกเขาทั้งสองคนมาก และเธอก็รู้ว่าพวกเขาก็รักเธอเช่นกันครอบครัวเล็กๆของเธอกลับมามีความสุขอีกครั้งหลายเดือนอนผ่านไปความรักของจอห์นและอิซาเบลล่ายังคงเบ่งบานพวกเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันมากมายแต่พวกเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งกันพวกเขายังคงรักและดูแลกันเสมอ ความรักของพวกเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่เพื่อนฝูงและคนรู้จักหลายคนอิจฉาความรักที่มั่นคงและยั่งยืนของพวกเขา แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจอห์นเริ่มมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงเขารู้สึกวิงเวียนศีรษะและคลื่นไส้ในตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นแค่อาการป่วยธรรมดาแต่เมื่ออาการของเขาแย่ลงเรื่อยๆอิซาเบลล่าจึงพาเขาไปโรงพยาบาลหลังจากที่แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้ว ก็พบว่าจอห์นมีเนื้องอกในสมองเนื้องอกนั้นมีขนาดใหญ่และอยู่ในตำแหน่งที่ยากต่อการผ่าตัดแพทย์บอกกับอิซาเบลล่าว่าจอห์นอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานอิซาเบลล่าแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเองเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า เธอร้องไห้ปานจะขาดใจเธอไม่อยากสูญเสียจอห์นไปเธอรักเขามากเกินกว่าจะอยู่ได้ โดยไม่มีเขาอิซาเบลล่าใช้เวลาอยู่เคียงข้างจอห์นในโรงพยาบาลเธอจับมือเขาพูดคุยกับเขา และอ่านหนังสือให้เขาฟังเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจ และมีความสุขที่สุดเธอสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าขอให้พระองค์ทรงเมตตาและประทานปาฏิหาริย์ให้กับจอห์นแต่อาการของจอห์นก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆในที่สุดหลังจากที่ต่อสู้กับโรคร้ายมาหลายสัปดาห์จอห์นก็จากไปอย่างสงบ อิซาเบลล่ายืนอยู่ข้างเตียงของเขาน้ำตาไหลอาบแก้มเธอจับมือเขาไว้แน่นและจูบหน้าผากของเขาเป็นครั้งสุดท้ายลาก่อนที่รักของฉัน เธอกระซิบฉันจะรักคุณตลอดไปการจากไปของจอห์นทำให้อิซาเบลล่าหัวใจสลายเธอรู้สึกเหมือนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเธอไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ต่อไปได้อย่างไรโดยไม่มีเขาจอห์นเป็นทั้งคนรักเพื่อนและคู่ชีวิตของเธอเขาเป็นคนที่เธอสามารถพึ่งพาได้เสมอเขาเป็นคนที่ทำให้เธอหัวเราะและยิ้มได้แม้ในยามที่เธอรู้สึกเศร้าที่สุด เขาสอนให้เธอรู้จักความหมายของความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่อยู่เหนือกาลเวลาและระยะทางความรักที่แม้ความตายก็มิอาจพรากไปได้อิซาเบลล่ารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาที่เธอได้ใช้ร่วมกับจอห์นเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่เขามอบให้เธอเธอรู้ว่าเธอโชคดีมากที่ได้พบกับเขาแม้ว่าเวลาของพวกเขาจะแสนสั้นแต่มันก็เป็นเวลาที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้อิซาเบลล่าได้รับกำลังใจจากอีธาน ลูกชายของเธอก็เศร้าโศกกับการจากไปของจอห์นเช่นกันแต่เขาก็พยายามเข้มแข็ง เพื่อแม่ของเขาอีธานคอยอยู่เคียงข้างอิซาเบลล่าเสมอเขาปลอบโยนเธอเมื่อเธอร้องให้เขาทำอาหารให้เธอกินและช่วยเธอทำงานบ้านเขาทำทุกอย่างเพื่อให้แม่ของเขารู้สึกดีขึ้นอีธานรู้ว่าแม่ของเขารักจอห์นมากแค่ไหนและเขาก็รู้ว่าเธอเจ็บปวดมากแค่ไหนกับการสูญเสียเขาไปอีธานเองก็รักจอห์นเช่นกันจอห์นเป็นเหมือนพ่อคนที่สองของเขา เขาเป็นคนที่อีธานสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง เขาเป็นคนที่ให้คำแนะนำและกำลังใจอีธานเสมออีธานรู้สึกขอบคุณจอห์นสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำให้กับอีธานและแม่ของเขาอีธานรู้ว่าจอห์นจะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปหลายเดือนผ่านไปอิซาเบลล่าก็เริ่มทำใจได้กับการจากไปของจอห์นเธอยังคงคิดถึงเขาอยู่เสมอแต่เธอก็รู้ว่าเขาคงอยากให้เธอมีชีวิตต่อไป เธอรู้ว่าเขาคงไม่อยากเห็นเธอจมอยู่กับความเศร้า เธอจึงพยายามเข้มแข็งและใช้ชีวิตต่อไปเพื่ออีธานและเพื่อตัวเธอเองอิซาเบลล่ายังคงเก็บรักษาสิ่งของต่างๆที่จอห์นทิ้งไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายจดหมายและของขวัญต่างๆที่เขาเคยมอบให้เธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพวาดเมียมอที่เขาวาดให้เธออิซาเบลล่านำภาพวาดนั้นไปแขวนไว้ในห้องนั่งเล่นเธอจะมองภาพนั้นทุกวันและคิดถึงจอห์นเธอยังคงไปที่ร้านกาแฟ The Corner Perk เป็นประจำเธอนั่งที่โต๊ะตัวเดิมที่เธอเคยนั่งกับจอห์นและสั่งกาแฟแบบเดียวกับที่เขาเคยดื่มเธอมองออกไปนอกหน้าต่างและจินตนาการว่าจอห์นยังคงนั่งอยู่ตรงข้ามกับเธอพวกเขายังคงพูดคุยและหัวเราะด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน อิซาเบลล่ายังคงติดต่อกับลูกสาวของจอห์นอยู่เสมอพวกเขากลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพวกเขาคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจซึ่งกันและกันอิซาเบลล่ารู้สึกขอบคุณที่มีลูกสาวของจอห์นอยู่ในชีวิตของเธอ เธอรู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจอห์นชีวิตของอิซาเบลล่าไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปเธอสูญเสียคนที่เธอรักมากที่สุดไปแต่เธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นคือความรักนั้นยิ่งใหญ่และทรงพลังมันสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ แม้กระทั่งความตายความรักจะคงอยู่ตลอดไปในความทรงจำ และในหัวใจของเราอิซาเบลล่ายังคงดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเข้มแข็งและมีความสุข เธอรู้ว่าจอห์นยังคงเฝ้ามองเธออยู่บนสวรรค์และคอยเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ เธอรู้ว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะได้พบกันอีกครั้งและเมื่อวันนั้นมาถึงพวกเขาจะไม่มีวันพรากจากกันอีกต่อไปหลายปีผ่านไปอิซาเบลล่ายังคงคิดถึงจอห์นอยู่เสมอเธอไม่เคยลืมความรักที่พวกเขามีให้กันเธอยังคงเก็บรักษารูปถ่ายจดหมายและของขวัญต่างๆที่จอห์นเคยมอบให้เธอไว้เป็นอย่างดีเธอเล่าเรื่องราวความรักของเธอกับจอห์นให้ลูกหลานของเธอฟัง เธออยากให้พวกเขารู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นมีอยู่จริงและมันสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้แม้กระทั่งความตายเรื่องราวความรักของจอห์นและอิซาเบลล่ากลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในครอบครัวของเธอมันเป็นเรื่องราวของความรักที่ยิ่งใหญ่บริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไขมันเป็นเรื่องราวของความรักที่จะคงอยู่ตลอดไป หลายปีหลังจากเรื่องราวความรักของจอห์นและอิซาเบลล่าได้กลายเป็นตำนานอีธานลูกชายของอิซาเบลล่า เติบโตเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จเขาแต่งงานกับหญิงสาวที่น่ารักและมีลูกสองคนอีธานไม่เคยลืมจอห์นผู้ชายที่เปรียบเสมือนคนที่สองของเขาอีธานมักจะเล่าเรื่องราวของจอห์นให้ลูกๆฟังเขาอยากให้ลูกๆของเขารู้จักจอห์นและเรียนรู้บทเรียนชีวิตอันล้ำค่าจากเขาอีธานเก็บรักษารูปถ่ายของจอห์นและอิซาเบลล่าไว้ในอัลบั้มรูปของครอบครัวเขายังคงเก็บของขวัญที่จอห์นเคยให้เขาไว้อย่างดี ทุกๆปีในวันครบรอบการจากไปของจอห์นอีธานจะพาครอบครัวของเขาไปเยี่ยมหลุมศพของจอห์นพวกเขาวางดอกไม้สดบนหลุมศพ และสวดภาวนาให้ดวงวิญญาณของเขาไปสู่สุคติอีธานรู้สึกขอบคุณจอห์นสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำให้กับอีธานและแม่ของเขาอีธานรู้ว่าจอห์นจะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปวันหนึ่งขณะที่อีธานกำลังนั่งดูอัลบั้มรูปเก่าๆกับลูกๆเขาเจอกล่องไม้ใบเล็กๆซ่อนอยู่ในซอกหนึ่งของตู้เสื้อผ้าเขาสงสัยว่ามันคืออะไร เขาจึงเปิดกล่องออกดู ภายในกล่องเขาพบจดหมายฉบับหนึ่งและแหวนทองคำขาววงหนึ่งจดหมายฉบับนั้นเขียนด้วยลายมือของจอห์นอีธานจำลายมือของจอห์นได้แม่นยำเขาหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านด้วยความตื่นเต้นน้ำตาคลอเบ้าเมื่อเขาอ่านข้อความในจดหมายจอห์นเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงอิซาเบลล่าก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาเขียนว่าเขารักเธอมากแค่ไหนเขาขอบคุณเธอสำหรับทุกอย่างที่เธอทำให้เขาเขาขอโทษที่เขาต้องจากเธอไปก่อนเวลาอันควร เขาบอกว่าเขาจะรักเธอตลอดไป และเขาหวังว่าเธอจะมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ส่วนแหวนทองคำขาววงนั้นจอห์นตั้งใจจะมอบให้แก่อิซาเบลล่าในวันครบรอบแต่งงานปีแรกของพวกเขาแต่เขาไม่มีโอกาสได้ทำเช่นนั้นเพราะเขาได้จากไปเสียก่อนอีธานอ่านจดหมายจบแล้วก็นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งเขารู้สึกซาบซึ้งใจกับความรักที่จอห์นมีต่อแม่ของเขาเขาตัดสินใจนำจดหมายและแหวนไปมอบให้กับอิซาเบลล่าอิซาเบลล่าในวัยชรา อ่านจดหมายของจอห์นทั้งน้ำตาเธอยังคงรักเขาไม่เสื่อมคลาย แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีเธอยังคงคิดถึงเขาทุกวันเธอรู้สึกขอบคุณสำหรับจดหมายและแหวนที่จอห์นทิ้งไว้ให้เธอมันเป็นสิ่งเตือนใจว่าความรักของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่และคงอยู่ตลอดไปอิซาเบลล่าสวมแหวนวงนั้นติดนิ้วไว้ตลอดเวลาเธอบอกกับอีธานว่าเธอจะเก็บรักษาจดหมายและแหวนไว้เป็นอย่างดีเธอบอกว่ามันเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเธอ หลังจากที่ได้อ่านจดหมายของจอห์นอิซาเบลล่าก็ตัดสินใจเขียนจดหมายถึงเขาเช่นกันเธอเขียนบรรยายความรู้สึกของเธอหลังจากที่เขาจากไป เธอเขียนเล่าว่าเธอใช้ชีวิตอย่างไร้เขาเธอเขียนเล่าถึงความสำเร็จของอีธานและครอบครัวของเขาเธอเขียนเล่าว่าเธอยังคงรักและคิดถึงเขาอยู่เสมอเธอเขียนบอกเขาว่าเธอจะไม่มีวันลืมเขาและเธอจะรักเขาตลอดไปอิซาเบลล่าพับจดหมายเก็บไว้ในซองอย่างดี เธอตั้งใจจะนำจดหมายฉบับนี้ไปวางไว้บนหลุมศพของจอห์นในวันครบรอบการจากไปของเขาในปีถัดไป เธอเชื่อว่าจอห์นจะได้รับรู้ถึงความรักและความคิดถึงของเธอผ่านจดหมายฉบับนี้หลายปีผ่านไปอิซาเบลล่าจากโลกนี้ไปอย่างสงบเธอได้พบกับจอห์นอีกครั้งในดินแดนอันแสนสุขพวกเขาได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดกาลตำนานความรักของจอห์นและอิซาเบลล่ายังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นมันเป็นเรื่องราวของความรักที่ยิ่งใหญ่ บริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไขมันเป็นเรื่องราวของความรักที่อยู่เหนือกาลเวลาและระยะทางมันเป็นเรื่องราวของความรักที่จะคงอยู่ตลอดไป